หยุดคลิปก่อนถ้าไม่อยากให้ไอ้กล่องตายอย่าลืมกด subscribe ด้วยถึงไอ้กล่องจะไม่ตาย
ติ้ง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  ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยครับ ผมกำลังจะตายในที่แบบนี้ผมไม่ควรอยู่แล้วผม
อ้อ
ก็ไม่เจ็บนี่ฮะ อ้อแสดงว่าต้องมีเรื่องแปลกๆแน่นอน เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ มาได้ไง เอฟ บี ไอ อ้า อ้าช่วยด้วยอ้าว เอฟ บี ไอ เหรอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ คืออะไรอ่ะ เอฟ บี ไอ ฮะ เอฟ บี ไอ คืออะไร เอฟ บี ไอ คืออีหงัง เราตกลงมาที่ เอฟ บี ไอ เหรอเนี่ย แล้วมันคืออะไร เอฟ บี ไอ แล้วมันแข่งด้วย เอฟ บี ไอ อ่ะ อืมก็ปกตินี่ เอฟ บี ไอ มันอาจจะแปลว่าผู้บุกอะไรสักอย่างเนี่ย ฮะนั่นอะไรอ่ะ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ อ้าวตัวอีหลังด้วยดิ เอฟ บี ไอ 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 เอฟ บี ไอ
เอฟ บี ไอ มาได้ไงฟละ นั่นคือตัวอีหงังใครวะน่ะอ้าเข้ามาในบ้านของเราได้ไง อ่า อ่า อ่าเอ้ยไอ้กล่องเป็นไรเนี่ย
ไม่รู้เกิล เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
ช่วยด้วย
เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
เละตุ้มเป๊ะ
เออไม่รู้ เอฟ บี ไอ มาจากไหนอ่ะ
ใจ ตอนนี้กล่องเริ่มเริ่มเน่าอะ
เออจะเกิดใหม่ดีกว่านะไอ้ฮอ
ใช่ต้องเรียกไอ้ข้าวโพดอ่อนแหละ
ใช่
โอเคเกิดใหม่แล้วเอีย
โอ้ โอ้เกิดใหม่แบบไหนเนี่ย
ไม่รู้
เอาไปฉันจะเข็มฉีดยาให้หน่อยนะ อันนี้อืม ไป เหี่ยว เงียว
เจียตุย โอ้ โอ้มีชีวิตแหละเออเออ ปักหน้าเลยก็รู้เดี๋ยวฉันกลัวเข็มโอ้ ตูดติด
เราต้องเอา
ป้าย เอฟ บี ไอ ออกไปเปล่า ใจต้องเอาไปนี่ออกไปแน่หน่อย
เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ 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 อีเจ็บเปิดเลย
อ่าไอ เอฟ บี ไอ น่าจะไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าที่เรามีอาวุธมาไฟกับ เอฟ บี ไอ ไหม เออเออไฟดิไฟกับไฟช่วยช่วย เออไฟ ช่วย
ไฟมัน มา ดิไอ้พวกงู
ว่ามันพวกโง่แล้ว อี แกนะ เอฟ บี ไอ อืมมาได้ไงฮะ
ยา โอ้ ปากตรงเป้าด้วยอ้าเจ็บเป้าอ้า
อ้าว อ้าวก็ไม่ถึงนี่หว่า
แกมันยังไม่จบหรอกเว้ยฉันยังเรียกกองทัพมาได้ อืมมันยังไม่จบหรอกเว้ย โอ้ย
กองบัญชาแก๊งชุดดำครับ
โอ้ยจัดการที่นี่หน่อยสิเออจะจะตายแล้วเนี่ย
เอ๊ะโอ้ไม่นะ
แกขับรถเกินเกินตรงไป
ว้ายแก๊งชุดดำนี่หว่าคิดว่า เอฟ บี ไอ ธรรมดา ไอ เอฟ บี ไอ หยุดนะหยุดนะไอ้นี่
อื้ออ้า อ้ายหยุดอืออ้า เจ็บโอ้โอ้โอ้
อ้าวอ้าว แกแก เจ็บไอ้กลองมาสู้แทนฉันหน่อย
เอ้ย
แกมีอาวุธนี่นะฉันปาอาวุธไปแล้ว ฉันก็ไปเก็บไม่ได้แล้วมันขวางทางอยู่อืม
แกคิดว่าแกจะสามารถกำจัดฉันไปได้ง่ายๆงั้น ก็ลองดู
โอ้ยเพื่อน มันโดนหัวฉัน
แกก็ลองดีสิ อีหยอ มาดิ เก่งเลยมาดิ
โอ้เก่งเหมือนกันนะนี่
อ้าว อ้า อ้า ไม่
ยอมแพ้เถอะ ฉันตายเลย เออ ตาย
อ้าโอ้ยสะดุด เอ๊ะอือ อ้าวอ้า
โอ้โอ้ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะเพื่อนแต่เพื่อนไปเกิดใหม่เถอะ
อืม เฮ้ยตายแล้วเธอ อีเด้
กระโดดหลบแบบดิจิตอลโอ้แล้วก็ วาด
อ้าว
โอ้ อา โอ้ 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 อิง อิง
มันตายแล้วเหรอ ตายโคตรง่ายเลย
โอ้ยกองเก่งมาก ตอนนี้เลือดฉันไหลเต็มตัวเลย
อืม โอ้ฉีดแล้วฉีดอาวุธฉันจะสู้มันได้ไหมเนี่ย
สู้ไม่ได้เว้ย
ย่า
เอออ้าว
ยังไงเออจะสู้นะเว้ย
นี่ อ้าเจ็บนะเฮ้ย อ้า
โอ้ยโอ้
โอ้เจอดีแน่เอาไปกิน
ไป
โอ้ช่วยแล้วไง
ตายเนี่ย ตายฉันบ้าง เสร็จฉันละ ออกไป
โอ้ อ้า
เออเออ
อา
ขอว่าเอไลกับลูกเมียแบบวิด้วย เออ ไม่นะ ฉันเกรดอะไรเนี่ยทำไมถึงฉันอ่อนขนาดนี้ เกรดบี เออ เออโคตรเจ็บเลย
นายเป็นแก๊งชุดดำใช่ไหมล่ะ
ยอมรับก็ได้แก๊งชุดดำ
โอ้ฉันถือไม่ได้เนี่ยฉันลืม ตาย โอเคจบแล้วสินะ เอ๊ะ ตายได้ไงวะเนี่ย อ่าโอ้ย
โอ้ อะไรเนี่ย อืมรอดแล้วก็ดี
นายเป็นแก๊งชุดดำใช่ไหมล่ะ
โอเค ยอมรับก็ได้แก๊งชุดดำ ขนาดสูงลูกน้องระดับดีไปสามคน
โอ้ฉันถือไม่ได้เนี่ยฉันลืม
ยังสู้บ่ได้
ตาย ผมเกลียดเลยครับ โอเคจบแล้วสินะ
อืมนายเหรอ นายเกรดบี
โอ้
ไปสู้มันเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับ
ฉันไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้โห อ้าว หายโอ้